วันนี้มินจะพาทุกคนมาขึ้นดอยสุเทพวันฝนตกอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าหมอกข้างบนเนี่ยมันสวยมาก เดี๋ยวเราไปขึ้นดอยสุเทพวันหมอกเยอะๆด้วยกันค่ะ อันนี้ก็คือวิวหนึ่งนะคะ ไปกันเลยเช้านี้นะคะ มินปั่นออกจากบ้านมาก็เข้ามาทางมอชอค่ะ ก็เห็นหมอกตั้งแต่ด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ จริงๆที่เชียงใหม่ฝนตกต่อเนื่องตอนเช้ามาหลายวันมากค่ะ มีวันนี้แหละที่มันไม่ตกตอนเช้าก็เลยนัดกับพี่ยาวนะคะ มาเจอกันตรงตีนดอยสุเทพ และวันนี้นะคะพี่ยาวบอกว่าเป็นวันเกิดพี่ยาวอีกแล้วจ้ะปีที่แล้วก็เหมือนว่าจะเจอกันตอนวันเกิดพี่ยาวเนี่ยแหละ ก็เลยทำบุญแบบนักปั่นใจบุญใจกุศลนะคะ ก็เนี่ยใส่บาตรแล้วก็กรวดน้ำนะคะ พี่ยาวอายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ซึ่งไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรารอพี่ยาวตักบาตรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราขึ้นดอยสุเทพกันค่ะ นี่เช้านี้ก็มีคนปั่นลงมาแล้วนะคะ เรานัดกับพี่ยาว เจ็ดโมงครึ่งนะคะ
วันนี้มาดอยสุเทพค่ะทุกคน
แล้วก็ถึงเวลาขึ้นดอยสุเทพค่ะมันสวยมาก
หมอกเยอะมาก เมื่อวานฝนตกทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ มินไม่ปั่นตอนเย็นที่ท่าช้างฮิวมาขึ้นดอยกอมกับ ก็ไม่รอดฝน เช้านี้ตื่นมาปั่นก็นี่แบบนี้เลย เหนื่อยเหมือนเดิม โอ้ สวยมาก นี่มันไม่ค่อยร้อนนะแต่เหงื่อท่วมเลย
อากาศก็เย็นเนาะ เหงื่อ เป็นไงจ๊ะ
นี่แบบ happy birthday พี่ยาว
อ๋อ
สั่งหมอกมา
โดโดโดสั่งได้
สั่งหมอกมาให้เนี่ย
<laughs> ขอบใจจ้า <laughs> งะ
ฟังเพลงเสกโลโซอยู่
สวย
หมอกเยอะไม่ไหว ปั่นผ่านทะลุหมอก
โอ้โห ยิ่งขึ้นเนี่ยยิ่งแน่
ไม่ใส่หมวกกันน็อก
<laughs>
นอนกันอย่างสบายใจอะ
มีความสุขบ่ต้องมาคง
<laughs>
ถ้าไม่ได้กินเนี่ย ได้กินได้
หลับสบายจัง มันแบบ หมอกตลอดทางจริงๆ ฝนตกไม่หวั่นซื้อทุเรียนก่อน หนาวมาก ยี่สิบสององศา หนาว
ไม่ยาวหายไปไหน
หนาวอ่ะ
บอก โอ้ย
เอาพระอาทิตย์
บอกแล้วอย่าเสพเยอะ
เหมือนของขาดเลยอะ
หิว